และนี่ก็คือท่าปักธงในเกม Minecraft สาม สอง หนึ่ง เจ็ดเค โคตรเท่เลยพี่ โอ้โห โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกัน เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel อีกเช่นเคย ก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมอ่าผมก็จะมาทำการแจกรีวิวท่าทาง Emotion ของเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเป็น add-on เกี่ยวกับเอ่อท่าทางในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมอ่าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะผมกด sub ด้วยเออแล้วครับพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมดีดนิ้วฮะปิ้งมามามาเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเจ้าตัว add-on Emotion นี้นะครับผมนี่มันจะเพิ่มอยู่ด้วยกันประมาณสักเออคือแบบมีท่าทางเยอะมากๆเลยนะ คือแบบเหมือนเกม Free Fire เลยแหละ ที่ผมนับได้คือแบบมันเยอะมากๆเลยนะโอ้โหคือแบบเอาไปใช้หลอกเพื่อนอะไรประมาณนี้ได้เลยนะว่า Minecraft เนี่ย collab กับ Free Fire อะไรประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่คือแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่าหลักๆท่าทาง add-on Free Fire ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในหน้านี้นะครับผมอ่ะอันดับถัดมาเดี๋ยวผมขอปรับเออมุมมองบุคคลนะครับผมอาจจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันง่าย ๆ เลยนะ นี่ก็จะเป็นมุมมองคนที่หนึ่งนะครับผมอ่ะวิธีการใช้งานก็คือง่าย ๆ มากเลยนะโอ้โหก็แค่แบบถือไอเทมที่แบบเราต้องการที่จะแบบเออกดใช้งาน emote นะครับผมอ่ะแล้วก็ทำทำการในส่วนของกดย่อนะผมนี่ แล้วก็ถือไอเทมค้างด้วยนะครับผมนี่มันจะทำการแบบ activate หรือกดท่าเต้นให้เรานะผมอ่ะอันแรกก็จะเป็นท่า dab นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่ dab หนึ่ง dab สองเฮ้ยโคตรโก้นะครับผมอ่ะอย่างต่อมาคือท่าอะไรเนี่ยท่าตบมือเหรออพอลสิบไหนดูดิเฮ้ยท่าตบมือจริงๆครับโอ้โหตบมือโคตรเบาเลยนะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะโอเคฮะอย่างต่อมาก็คือท่าอะไรเนี่ย Dangerous Game เหรอเฮ้ยเกมอันตรายอย่างนั้นเหรอคือบอกนะนี่มันท่าซอมบี้เฮ้ยโคตรเท่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรียแล้วเรายังสามารถกดท่าขณะที่เรากดย่อได้ด้วยเหรอครับเนี่ยเฮ้ยเกินไปนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหซอมบี้เอ้ยนี่มันท่าซอมบี้นะผมอันต่อมาก็คือท่าอะไรเนี่ย Pirate Flag นะครับผมโอ้โหอันนี้น่าจะ rare สุดๆในเกม Free Fire แล้วครับผมนี่มันคือผ้าท่าท่าปักธงนะครับผมนี่เป็นหัวกะโหลกโจรสลัดวันพีซอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยเกินต่อมาก็คือท่า Evo นะผมก็คือท่าดาโก้ซามอนนะครับผมหรือมังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรดิมันเป็นแบบแมกกาโลดอนปะเอ้ยไม่ใช่เออมังกรอะไรถูกแหละ เอ เค มังกรมังกรนั่นเองนะครับผมนี่พ่นไฟนะคือต่อมาก็คือท่า Feeling Time เหรอท่าอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันสกาเมกาโลดอนนี่เอออันเนี้ยใช่นะผมเมกาโลดอนนั่นเองโอเคต่อมาก็คือท่าบรัง เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี Torrent นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบท่าบรังอย่างนี้เลยนะผมนี่มีบัลลังก์ผุดออกมาจากใต้ดินด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับผมนี่ โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหต่อมาคือท่าฟีลอสลัมเหรอท่าอะไรท่าโกรธเหรอท่าบาครั้งแล้วก็ตบพื้นตบพื้นมันทำไปเพื่ออะไรเนี่ยท่าต่อมาคือ Flower Flower of Love จะเป็นท่าบอกรักนั่นเองนะผมอ่ะผมขอบอกรักท่านผู้ชมหน่อยนะถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ช่วยกันฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะนี่ผมเอาดอกป๊อปปี้มาให้ท่านผู้ชมมาแล้วนะอือหือถึงกับง้อเลยนะท่าต่อมาในส่วนของล็อตที่สองนะครับผมก็จะเป็นท่าในส่วนของสวัสดีนั่นเองนะครับผมนี่กดใช้งานไปเลยนะผมนี่มีการแบบโยกหัวด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ส่ายมือเล็กน้อยนะครับผมนี่เป็นการบอกเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนโอ้โหใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะอะไรประมาณนี้เลยนะโอเคอันที่สองก็คือท่า emote I love you นะครับผมนี่เป็นท่าแบบอืมแค่ชื่อก็รู้แล้วแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบหัวใจแบบ mini heart อะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหคือแบบสุดจริงๆเลยนะโอ้โหแล้วที่ผมสังเกตเลยนะขอนอกเรื่องก่อนนะว่าแบบไอ้ไอ้ก่อนที่มันจะมีคำว่า emote ทุกๆอันนะครับผมนี่มันจะมีสีเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมนี่ผมก็ยกตัวอย่างสั้นๆเลยนะว่าสีฟ้าสีเขียวเนี่ยเป็นไอ emote ที่แบบชั้นต่ำอะไรประมาณนี้เลยนะไอสีม่วงกับสีเหลืองเนี่ยคือ emote ที่ rare นะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะโอเค emote ต่อมาก็คือ emote let's go นะครับผมคืออะไรอะท่าอะไรโอ้ ท่าแบบเชียร์นะครับผมนี่เป็นแบบเออไอบ้องบ้องไอพลาสติกอะที่มันเชียร์กันตอนกลางคืนอะที่มันเรืองแสงอะไรประมาณนี้เลยนะนี่แล้วมีการแบบโยกขาด้วยนะผมนี่โคตรเท่เลยอะต่อมาก็คือท่า แอล แอล หรือท่าขำนะครับผมนี่นี่ขำจนท้องแตกโอ้โห เดี๋ยวข้ามีอ้วกขึ้นมานี่ผมให้ท่านผู้ชมได้เช็ดกันนะครับผมโอ้โหท่าต่อมาก็คือท่า rare อีกแล้วนะครับผมสีเหลืองท่า doggy นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบท่าเรียกหมามาเต้นด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหดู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 แล้วก็แบบชูหน้าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบท่าหมาบราซิลอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แม่งเท่ดีว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โหจอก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 หมาทำอะไรวะเนี่ยเอ้ยไอไอมนุษย์มันทำอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหโจเออ I am ไซตามะอย่างนั้นเหรอเฮ้ยคืออะไรอย่าอย่าบอกนะไซตามะโอ้โหผมว่าแล้วถ้า collab ของ Free Fire กับ One Punch Man นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบหน้าไซตามะแบบเกาพุงอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โห โคตรเท่เลยอะค่าเฟลฟี่นะครับผมอ่าเฟลฟี่ยังไงเหรอมันจะมีรูป rank เออ Free Fire ไหมอ่ะอุ้ยมีด้วยเหรอเฮ้ยเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่มัน rank heroic โอ้โหโคตรเท่เลยอะและมีโทรศัพท์ด้วยนะเวลาถ่ายโอ้โหเดินถอยหลังด้วยเอา อันต่อมาก็คือท่าอะไรเนี่ย shoot dance นะครับผมอะไรท่ายิงเหรอโอ้ท่า jogging jogging นะครับผมกระโดดกระโดดสับยิกยิกอะไรประมาณนี้เลยนะดูขาดิดูขาดูแขนดิโอ้โหต่อมาคือท่า tea time นะครับผมหรือกินชาอย่างนั้นเหรออุ้ยมีเก้าอี้ด้วยเฮ้ยเก้าอี้ดิจิตอลแล้วกินอะไรอ่ะกินชาเหรอ เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหกินน้ำชาแล้วก็แบบโอ้โหแล้วโต๊ะก็หายไปเลยนะโอ้โหก็เป็นแบบท่าแบบเออ สาม ดี อะไรประมาณนี้เลยนะโอเคฮะเจ็ดท่าสุดท้ายนะครับผมใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมก่อนด้วยนะครับผมอ่ะอย่างต่อมาก็คือท่า Top ดี เจ นะครับผมก็โอ้โหก็จะเป็นแบบท่าดีเจอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหเครื่องเล่นดนตรีนี่มาพร้อมเลยนะเปียนมงเปียโนโอ้โหเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ท่ากอดเข่าปะเออ Y on Y คืออะไรอ่ะโอ้ท่าเศร้านะครับผมนี่ไม่มีคนรักนะครับผมนี่ท่ากอดเข่านั่นเองนะครับผมโอ้โหท่าอะไรก่อนเฮ้ยมันคือท่าอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันท่าท่าของปืนปะ ปืนปืนน่าจะเป็นปืนแบบไอ้ปืน E อีโวมั้งอันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเลยนะท่ามอพาเลชีหรอเฮ้ยท่านี้คือแบบต่อยมวยปะที่ผมเคยเห็นนะอุ้ยใส่นวมใส่นวมนี่มีที่ชกด้วยนะผมชกหนึ่ง สอง สามล้มนะครับผมนี่เฮ้ยท่านี้ได้นะครับผมนี่นี่ท่าก็คือท่าอะไรเนี่ยดาโคซอลเฮ้ยมันคือท่าอะไรวะโอ้มันคือท่าปืนลูกซอง Evo เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้แบบเป็นปืนแบบมังกรลูกซองอะไรประมาณนี้เลยนะต่อมาก็คือท่า Cobra Rising นะครับผมหรือว่าจะเป็นท่าในส่วนของปืน อัพ เอ็ม พี สี่สิบ นั่นแหละโอ้โหไหนดูดิจะเหมือนสักแค่ไหนนี่มีการแบบหน้างูนะครับผมเมื่อกี้นี้โอเคอันสุดท้ายก็คือท่าอะไรอ่ะท่ากู๊ดเกมไม่ท่าอะไรอ่ะทำไมมันแลดูกระจอกจังอ่ะอะไรอ่ะสายตูดสายตูดไปมาโอ้โหอันนี้เย่มากเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับท่า Add on Free Fire นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะผม Peace out.